ผมเพิ่งทำโคกหนองนาครับ เดี๋ยววันนี้จะไปหาจานเหลืองมาปลูกหน่อยครับ เพราะที่บ้าน มีแต่ต้นจานสีส้มครับ เจอแล้วครับแหล่งจานเหลืองนะครับ
โอ้ยค่ะคือจะรอดบ่เนาะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ต้นนี้อีหยังนี่ ต้นย่างบ่
สวนย่างหน่อยค่ะ
ต้นเท่าไหร่นี่
ว่านี่วะ
ครับ
ห้าบาทค่ะ
โอ้ สุดยอดเลย
เมื่อไหร่สิบบาทไม่แดงอยู่ข้างในก็มีค่ะไม่แดงสิบบาท
บ่
แม่นค่ะ
มีใครมาเอาได้หรือยังนี่ผมให้เบอร์โทรไป
จะมาไหม
เว้ย ว่าสิตาย
นี่บักเขือเจ้าพญา บ่ค่ะบ่ได้เฮ็ดดิเฮ็ดแต่ไหมป่า เฮ็ดแต่ไหมแดงไหมดูไหมย่างไหมอยู่
ที่นี่มีไม้แดงเยอะด้วยนะครับใครสนใจแวะมาดูได้นะครับ ส่วนผมได้ไปพอสมควรแล้วครับ นี่ยังไม่ได้แยกออกมานะฮะความจริงเป็นแปลงไม้แดงนะครับ
ดกพอเอาให้
จานเหลืองนะครับ
โอ้ยหักก็ยามเพิ่นลงโอนเขาแต่งตัดออก
สวยๆครับสวยๆไม้ยาง
ตอนตอนของเก่าของเก่าเพิ่นมาปลูกเนาะจังว่าเพิ่น
นะ และก็ พยุงนะครับต้นละสิบบาทฮะต้นนี้
ยายน้อยยายอันนี้ลูกน้องเบิด
นะ
ยายน้อยยายหมอสวนขางวัด
ส่วนตัวนี้แค่ต้นละห้าบาทเองฮะ
แต่ว่า
ความจริงแล้วไม่ต้องไปเอาไกลนะครับอย่างผมนี่วิ่งไปรับถึง
โอ้ยเขาบ่มีเวลาเนาะเขามีเวลาเขาก็เฮ็ดเอา
ยโสธรถึงอะไรเลยนี่แล้วเป็นไม้ที่เรา ไม่ค่อยชอบนะครับ เสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางนี่ มากกว่าซื้อด้วยนะครับเนี่ยผมดูแล้ว นะครับสมมติผมซื้อนี่ สองร้อยต้น พันหนึ่งฮะ ก็ ดีกว่าวิ่งไปเอาไม้อื่น ที่ต่างจังหวัดครับ แต่วันนี้เป้าหมายผมคือจานเหลืองเท่านั้นครับ วันนี้ได้มายี่สิบต้นนะครับ ยี่สิบต้นเบื่อ
ค่ะคุณหมอเป็นจังอยู่ที่ตก
อ๋อ อยู่นี่มีหลายป่ะครับนี่
มาอะไรเยอะจักต้นมันมาต้นน้อยค่ะประมาณบ่หลายหรอกค่ะปีนี้บ่ออกดอก
อ๋อครับ
บ่ได้เฮ็ดที่กายนี่ออก
ต้นนี้หรืออยู่ต้นใหญ่อยู่ใส่นี่
อยู่วนารมค่ะ
อ๋อครับ
วนารมรีสอร์ท
อ๋อวันอารมณ์รีสอร์ท เพิ่นปลูกจานเหลืองเนาะ
เป็นพี่น้องกันค่ะ
อ๋อครับเอ้ยน้องกัน
แม่
โอ้ครับ
เหลืองแห่เลยนะโมเมนต์เหลือง
สุดยอดสุดยอด พอได้แล้วก็ปิดฝาหลังอย่างดีเลยนะครับ คุณกุ้งเนี่ยรู้สึกจะหวงมากนะครับ ปีนี้มีแค่นี้จริงๆครับ ปีนี้มีแค่นี้
สี่ร้อยเนาะ ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเบื่อยครับขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณแม่กุ้งนะครับ ที่พามาซื้อจานเหลือง เดี๋ยวจะเอาไปปลูกอยู่โคกหนองนาแล้วก็ เดี๋ยวจะ ตัดกิ่งชำและขายคืนทุนให้ครับ สุขสันต์วันแม่ขอให้มีความสุขมากมายนะครับ ได้ ผัวผู้หู้ ส่วนสู่บ่ต้องมี แฮปปี้ มีความสุขตลอดเวลา สวัสดีครับ